NOTTO พาแฟนๆรายการมา Meet the Sea พบทะเลแบบคุ้มค่าตื่น
วันนี้ตลอดทั้ง EP ห้ามพลาดค่ะ ทะเลสวยๆ ความเงียบสงบบรรยากาศดี โอ้ มีสะพานพบทะเล สวยมากค่ะยื่นออกไปนู่นสุดลูกหูลูกตา
เป็น beach cafe ที่เพิ่งเปิด
เฮ้ย น่ารัก มองออกไปไหม คือ beach cafe จริงๆ ทะเลอยู่ตรงนู้นเจ๋งมากเฮ้ยข้างนอกสวยมาก
คือมัน feeling เหมือนแบบเมดิเตอร์เรเนียนอยู่ริมทะเล
เราจะไปดูนกเงือก ต้องบอกว่าป่าโกงกางเนี่ยอุดมสมบูรณ์สุดๆเลย
เห็นนกเงือกตัวหนึ่งแบบบินข้ามผ่านแบบนี้แค่ไม่กี่วินาที
มันยังคงจดจำไปอีกยาวเลย
เส้นทางนี้ของเรากับการท่องเที่ยวจังหวัดตราดมีอะไรแบบนี้แล้วนะ
พี่ขออนุญาตนะ พี่ขอลองได้ไหม
สำหรับการเดินทางนะคะ ขอบคุณ
สายการบินบางกอกแอร์เวย์สค่ะ
สายการบินเดียวที่บินตรงมาถึงที่นี่ค่ะ
เส้นทางนี้บิน 50 นาทีเท่านั้นเดินทางมาถึงจังหวัดตราดมามีความสุขแบบเรา จ่ายรวดเดียวจบทุกอย่างมีเลาส์ในเลาส์เครื่องดื่มอาหารของว่างขึ้นเครื่องมาก็กินกันไปแบบเต็มๆอีก แล้วก็ที่สำคัญถ้าใครสะดวกมากเร็วตอนนี้เขามี kiosk เอาไว้เช็คอินแล้วจะใส่เป็น reference code จะเป็นยิงบาร์โค้ดก็ง่าย ชื่อขึ้นมาเช็คอินปัง แล้วก็เราก็จะได้ boarding pass มา ก็ซื้อตั๋วปุ๊บได้มาพร้อมกับน้ำหนัก 20 กิโล แล้วก็สามารถจะ carry ขึ้นไปได้ 7 กิโล อันนี้ถือว่าเยี่ยมยอดสำหรับนักเดินทางนะคะ NOTTO ก็เลยอ่ะคุ้มค่าตื่นกับบางกอกแอร์เวย์สมาโดยตลอดค่ะ
NOTTO พักที่นี่ก็พบทะเล
ตื่นเช้ามาสดชื่น มองเห็นทะเลอากาศดีๆ ทะเลสวยๆ ความเงียบสงบบรรยากาศดี
มีเก้าอี้มานั่งคราวที่แล้วเราก็ไม่มีเก้าอี้มานั่งให้มานั่งมองทะเลกันแบบนี้ อย่างที่บอก Meet the Sea ก็ต้องเห็นทะเลเนาะทะเลเต็มเต็มตากันไปเลยสระว่ายน้ำมีทั้งสระเด็กแล้วก็สระผู้ใหญ่แล้วต่อพักข้างบนนั้น
รอบนี้
พักที่เป็นห้องฮันนีมูนนะคะ นอนสบาย แล้วก็มองออกมาเห็นวิวต่างๆของที่นี่ค่ะ
มี outdoor อาบน้ำ shower ลงมา มีอ่างอาบน้ำทางทีมก็จะมีห้องแบบ Family ด้วยนะ เป็นเตียงหลาย ๆ เตียงสำหรับแบบรองรับแบบว่าครอบครัวแบบนั้น
จริงๆแล้วทุกห้อง
เดินมาถึงทะเลได้อย่างง่ายดายค่ะ
ชิลมาก
ด้านฝั่งนี้เป็นทะเล ส่วนนู้นเห็นเขาเห็นภูเขาปะนี่ภูเขา
ฝั่งเนี้ยก็จะเป็นแบบล็อบบี้ แล้วก็เป็น
ห้องอาหารเราจะทานอาหารเช้ากันที่นี่ชิลๆอาหารเย็นที่นี่นะคะ
มาครั้งนี้มีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง
โอ้มีสะพานพบทะเล สวยมากค่ะยื่นออกไปนู่นสุดลูกหูลูกตาสวยงามดูก่อนเยี่ยมยอดอันนี้เรารู้สึกว่าเราอิสระสุดๆเลยมองไปทางนี้ดูสิสุดลูกหูลูกตาเหมือนเราอยู่แบบกลางทะเลสวยงามมากนะ อีกหนึ่งอย่างของพบทะเลที่ประทับใจมากๆคืออาหารอร่อยมากกะหล่ำผัดกะปิอย่างนี้หมูสามชั้นผัดกะปิแบบนี้ต้มยำอย่างนี้คือกะปิเป็นขึ้นชื่อจังหวัดตราดนะคะวัตถุดิบเขาดีไงแล้วสูตรของที่นี่มันคือเยี่ยมดูกันเอาเองค่ะในทีมกินกันแบบว้ายมีความสุข
พบทะเลวันนี้มีคาเฟ่ที่เป็น beach cafe ใกล้มาก
ที่พักดีเดินมาหากาแฟดีๆขนมดีๆเรามี Vongole เพิ่มขึ้นมา
เป็น beach cafe ที่เพิ่ง
เปิดค่ะเพราะฉะนั้นใครที่มาที่พบทะเลแล้วก็หากาแฟดีๆขนมดีๆที่นี่
Vongole เหรอคะ
ภาษาอิตาเลียนค่ะ
แปลว่า
หอยตลับหรือว่าหอยขาว
เหมือนทุกอย่างซ่อนตัวดูแบบ
ลี้ลับโอ้นี่ชอบนะความแบบต้นไม้ต่างๆนู่นนี่นั่นเฮ้ยน่ารักมองไปไหมคือบีชคาเฟ่จริงๆทะเลอยู่ตรงนู้นเจ๋งมาก เฮ้ยข้างนอกสวยมาก อันนี้คือเยี่ยมยอดตรงกลางนะคะนั่งชิลมองออกไปเห็นทะเลมีฝั่งซ้ายฝั่งขวาซึ่งแบบเจ๋ง สวยเนอะที่นี่เป็นบีชคาเฟ่ชายหาดสวยงามอยู่ข้างหน้าที่สำคัญคือวิถีชีวิตที่เราจะเห็นแบบคาดหอย Vongole นี่แหละคือมัน feeling เหมือนแบบเมดิเตอร์เรเนียนอยู่ริมทะเล
สวยมากตกแต่งต่างๆค่ะ
ทุกมุมถ่ายรูปเก๋ ลงไปข้างล่างได้เลยนะฮะ
มีชิงช้าน่ารักน่ารักตรงนี้ด้วย อยากรู้ไหมว่าใกล้กับพบทะเลที่พักเราแค่ไหน
เห็นสะพานนั้นไหม
นั่นคือพบทะเลแล้ว
ง่ายมากๆถ้าใครมาตามรอยเส้นทางนี้เดินมาจากพบทะเลให้209ถึงเลยคลองใหญ่นั่นเองค่ะตรงนี้จังหวัดตราด เอาจริงเหรอ
ที่แรกไม่กล้าทักไงเห็นก็มองอยู่ใช่หรือเปล่า
ทักเลยจะบอกตลอดเลยว่าถ้าใครเจอทักบางคนแบบไม่กล้าทักอะไรอย่างเงี้ยบอกถ้าเข้ามาถ่ายรูปได้เลยทักเลยอย่างงี้ <laughs> บ๊ายบายค่ะบรรยากาศดีทุกอย่างแบบดีเยี่ยมเมนูจะเป็นยังไงเมนูไหนเด็ดเนาะโตะแนะนำก็เดี๋ยวมาจัดการ อันนี้คือบันดุนะ
กาแฟที่เป็น signature
ของคลองใหญ่เลยเพราะว่าขนมเนี่ยเป็นขนมของพื้นที่นะเห็นไหมก็จะถูกเสิร์ฟมาในกาแฟที่เป็นคั่วกลาง ใส่นม เฮ้ยอร่อยมาก กาแฟดีมาก ขอบอกก่อนเป็นเม็ดบราซิล เม็ดพิเศษ กาแฟดีมาก ชอบการที่ Vongole เนี่ยนึกถึงวิถีในแบบชุมชนที่เราเอื้อกันค่ะ มันเป็น signature ที่บอกเลยว่าเราอยู่คลองใหญ่ แล้วก็ที่นี่ก็ได้อุดหนุนขนมของชาวบ้านที่ทำกัน เมนูนี้เนี่ยมีส่วนผสมของน้ำมะเขือเทศจากดอยคำ อันนี้นะ ตอนนี้นะ ทดให้เป็นอันดับหนึ่งในใจ อันนี้มันหอมแบบมะเขือเทศ จริงๆ
บรัดดี้ดอยคำไงคะ ก็จะเป็น
กาแฟอเมริกาโน่กับน้ำมะเขือเทศดอยคำสีสวยแล้วแบบหอมมะเขือเทศสดๆ ด้วยความที่เราสุขภาพดีแล้วก็เป็นความบังเอิญที่ว่านี้เนี่ยจะเป็นเมนูเค้กกล้วยหอมที่ไม่ใช้แป้งเลยเพราะใช้ข้าวโอ๊ตนะฮะเพราะฉะนั้นไม่มีแป้งเลยนะคะ อันนี้คือเยี่ยมยอดไหนขอชิมเลย เฮ้ยอร่อยมาก ไม่รู้ว่าไม่มีแป้งใช้คำนี้สตรอเบอรี่ roll นี้นี่ดูจากเนื้อของ roll และครีมข้างใน อร่อยหยุดไม่ได้เช่นกัน หวานน้อย นุ่ม ดี ละเอียด เยี่ยม อันนี้เป็นครัวซองช็อกโกแลต Ferrero ซอส ทุกเมนูเป็นแบบหวานน้อย เก๋ เค้กต่างๆก็ดีค่ะ ครัวซองถ้าชอบก็ชอบอันที่เป็นอัลมอนด์แต่ว่าช็อกโกแลต Ferrero ก็อร่อย หลายคนต้องถามแน่เลยว่าแล้วถ้าไม่ใช่ขนมหวานมีไหม เขามีเป็น snack นี่ อย่างที่เห็นค่ะ กรอบกรอบข้างในเป็นผักขม เป็นชีส แล้วก็เป็นเบคอนค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นเมนูสุขภาพอีกเหมือนกัน ชาไทย มะนาว น้ำผึ้ง เหมือนอิตาเลียนโซดา เฮ้ยสดชื่นสุดๆ
เอาแล้วใครสายแบบซับซ่าหน่อยนะคะ
ที่นี่ก็มีเมนู citrus เป็นโคคาโคล่าบวกกับอเมริกาโน่ค่ะ ซาบซ่าจริง ๆ กาแฟซ่าจริง
ที่นี่เนี่ยเปิด9โมงครึ่งนะคะ
ปิดตอน5โมงเย็นอันนี้เป็นจันทร์ถึงศุกร์เนาะเสาร์อาทิตย์ก็จะเพิ่มเวลาขึ้นให้ครึ่งชั่วโมง เป็น beach คาเฟ่หนึ่งที่ NOTTO นะ แนะนำให้ต้องมาค่ะ
ที่นี่นะคะโฟกเวย์ใครถามหาอาหารการกินย่านนี้ต้องมาที่นี่นะ เพราะว่าอาหารที่นี่พิเศษ มีอาหารแบบพื้นถิ่นอย่างแบบปลาพล่ามีหมูชมวง แล้วก็จะมีอาหารที่มีแบบสัญชาติกัมพูชาที่แบบเอามาฟิวชั่น เอาเป็นว่าเก๋ค่ะ ถ้าใครมาตามรอย Make Awake คุ้มค่าตื่นที่นี่นะคลองใหญ่มาที่นี่ได้เลยรับรองว่าอิ่มท้องเยี่ยมค่ะ คุ้มค่าตื่น
ถามว่าแล้วความอุดมสมบูรณ์ของป่าโกงกางอ่ะจริง ๆ แล้วเนี่ยเส้นทางนี้จะชมความสมบูรณ์แบบของป่าโกงกาง แล้วถ้าโชคดีเรามาเราจะได้เจอฝูงนกเงือกระดับแบบ 20 30 50 ตัวแบบนั้นบินข้ามผ่านกันไปอุ้ย เฮ้ยชิลมากลานเลที่รักของเรานะคะจำได้ไหมว่าเรามาที่นี่เนี่ยเราไปดูหิ่งห้อยกันแต่รอบนี้เราจะไปดูนกเงือก แล้วก็นั่นเป็นแบบชุมชนเห็นไหมอันนี้เป็นสิ่งที่เราชอบมากค่ะที่เรามาพาย paddle board อะที่เล่นกันอะชิลสุดนะเดี๋ยวรอดูว่า เรือมารับเราแล้วก็จะเป็นยังไงบ้าง เราจะได้เจอนกเงือกหรือเปล่า เป็นเรื่องของธรรมชาตินะคะน้องตงไม่มั่นใจว่าเราจะเจออะไรยังไงนะ
สวัสดีค่ะ ลุงไปกับหนูคราวที่แล้วเหรอคะ
ดูหิ่งห้อยตอนกลางคืนไหม
ใช่ดูหิ่งห้อยตอนกลางคืน
เจอหนูอีกแล้วพาไปดูนกเงือก
โอกาสถ้าจะได้เห็นนกเงือกเนี่ยจะโอกาสน้อยที่สุด
งั้นเราลองไปเลยดีไหมฮะ ถือว่าเป็นทริปที่เรามา recharge ตัวเองให้ธรรมชาติบำบัดอย่างแท้จริง
จริงๆ ตั้งใจจะไปล่องชมธรรมชาติใช่ไหมคะ
เห็นนกเงือกตัวหนึ่งแบบบินข้ามผ่านแบบนี้แล้วตัวถ่ายวิดีโอไว้ได้ ตื่นเต้นขนาดตัวเดียวยังตื่นเต้นขนาดนี้ ธรรมชาติค่ะ ไม่สามารถคาดเดาได้ เราออกมาเดินทางออกมาตามหากัน นกเงือกหนึ่งตัวข้ามผ่านแค่ไม่กี่วินาทีแต่ความสุขยังอยู่จนถึงวันนี้เลย แล้วเชื่อว่าความทรงจำที่เห็นนกเงือกบินผ่านเนี่ย มันยังคงจดจำไปอีกยาวเลย
กิจกรรมตกปลาไม่ได้มีเพียง
แค่การตกปลาอีกต่อไปสำหรับไต่เบี้ยว อันนี้คือเรือที่เราใช้ไปไม่ใช่แค่ตกปลาอย่างเดียว เพราะว่าเราจะเห็นว่ามีโต๊ะมีอะไรต่างๆ
ครับครับ
อย่างที่บอกคือว่าจังหวัดตราดของเราเนี่ยก็จะมีเรื่องราวของการออกไปตกปลา แล้วก็เอาอาหาร หรืออะไรก็ตามแต่ที่เราได้มาทำกันสดๆกินกันบนเรือเลยถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่
เส้นทางนี้ของเรากับการท่องเที่ยวจังหวัดตราดมีอะไรแบบนี้แล้วนะ ไต่แล้วคิดยังไงฮะ
เรือผมเนี่ยจะได้
รับได้เท่าไหร่ฮะ
7 คน
7 คน
ใช่อย่างเช้าเย็นกลับเนี่ยผมก็จะคิด2,500สำหรับตกปลานะแขกเขาจะเตรียมข้าวเตรียมอาหารมาเอง
ในกรณีของการที่แบบตกขึ้นมาแล้วก็ทำอาหารกินกันบนเรือสดๆนะคะ
ก็ได้ครับบางคนเขาก็ได้พวกปลาเนื้อดีย่ำสวาดอะไรเงี้ยเขาจะมีคนทำของเขามาเองเลยนะทำปลาดิบปลาอะไรเนี่ยเขากินใช่ครับ
อ๋อ ทันที เรือทั้งลำเนี่ยเหมากันไปทั้งวัน 2,500 บาท ได้สนับสนุนคนในชุมชนด้วย ไต่เบี้ยวบอกว่าไม่ได้มีเป็นแค่อาหารสดๆ พาไปดำน้ำก็ไปได้ จะพาไปตกปลาก็ไปได้
ติดแล้วติด
พาไปชมวิถีชีวิตก็ไปได้ และความสุขที่ได้จากในพื้นที่นี้เนี่ยจากบนเรือลำเดียวนี้ลำนี้กับไต่เบี้ยวนี่คือที่สุดนะคะ
นี่ก็ปล่อยเลย
โอ้อ๋อติดอีกแล้วอันนี้หินมาฮะ
อันนี้อยู่อันนี้อยู่
ปลาเหรอไต่จริงเหรอ
ปลาครับปลา เห็นไหม แต่ถ้าไซส์อย่างเงี้ยพวกผมก็จะปล่อยกัน
เราปล่อยอ่ะปล่อยได้เลยค่ะไต
ใช่เพราะว่ามันเล็กไปสำหรับอาหาร
ค่ะให้เขาได้โตนะไตเนาะ
ใช่เขาต้องโตกว่านี้ถ้าเรามีพื้นที่ที่ดีแบบนี้แล้วเรารักษามันไว้อะปลาพวกนี้ไม่เล็กลงแน่โตขึ้นแน่ๆเพราะหนึ่งเราไม่มีอวนวางทุกอย่างเขาก็ไม่ตายเขาไม่ติดอ่ะ
ค่ะ อวนวางมันกวาดมาหมดเนาะไตเนาะ
ใช่ครับถ้ามันมีการส่งเสริมการท่องเที่ยวจริงจังนะลูกหลานเราที่เรียนจบที่นี่เขาจะพัฒนาที่อื่นได้ไหม
เขาก็กลับมาในพื้นที่เรา
ก็พัฒนาบ้านเราดิ
หนูพูดอย่างนี้ตลอดเลยไต่เรื่องนี้สำคัญนะถ้าเราไม่ทำนะ
ใช่ครับ
เด็กรุ่นใหม่เขาไม่กลับมาพื้นที่เราหรอกแต่ถ้าเราทำแล้วมันเห็นอะไรขึ้นมาสุดท้ายเขาจะกลับมาพัฒนาพื้นที่เพราะว่าพื้นที่ที่เราอยู่อ่ะ มันทำให้เขาอยู่ได้ถูกไหมไต่
ใช่คนที่เนี่ย 80% ทำการประมงเขามีอาชีพเดียว เรามีวิชาความรู้คือการทะเลถามว่าคน60ก็ไม่แก่มากแต่เขาขับเรือส่งคุณมาเที่ยวได้ถ้าเขาไม่ทำแล้วเนี่ยเขาจะต้องยกเลิกการทำทะเบียนเรือเขาจะต้องทิ้งเรือแล้วถ้าลูกหลานเขาไม่เอานะก็จบเลยเรือเขาต้องรื้อทิ้งสำหรับกฎหมายประมงนะ
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ครับตอนนี้ผมทำร่วมกับโรงเรียนคลองใหญ่วิทยาคมเขาสอนนักเรียนดีๆมากเลยให้หวงแหนทรัพยากรบ้านเราเองอะ ใช่
อนุรักษ์ไว้
แล้วเราร่วมมือกับเขาในการทิ้งซังบ้านปลาทิ้งซังบ้านปลาเหมือนว่าอนุบาลสัตว์น้ำวัยอ่อน
จ้ะ
เนี่ยผมทิ้งอยู่แนวปะการังแต่ปีนี้ผมก็ต้องทิ้งอีกแล้วตรงเนี้ยเราจะเก็บขยะทุกปีอันนี้ถือว่าน้อยมากเลยแล้วเรือผมว่า 40-50 ลำเนี่ยก็จะมาส่งคนแล้วมาที่เนี่ยมารวมกันเก็บขยะ
NOTTO สนับสนุนเต็มที่แบบดันเต็มแรงเลยเพราะแต่เบี้ยวบอกบางทีเขาก็ทำกิจกรรมร่วมกันไปทำบ้านให้กับปลาเปอร์ได้มาไข่อะไรแบบนี้แต่เบี้ยวคือน่ารักแล้วก็ที่สุดเพราะฉะนั้น NOTTO ขอดันสุดตัวกับกิจกรรมเรือตกปลาที่เป็นมากกว่าการตกปลาโดยไต่เบี้ยวค่ะ NOTTO เฝ้ารออยู่นะคะรอว่าจะมีแฟนไปตามรอยหรือเปล่ารอดูไต่เบี้ยวนะรอมีคนที่แบบเอาเรือไต่เบี้ยวไปแล้วก็ทำอาหารที่กันสดๆบนเรือไปแวะเล่นน้ำทำอะไรต่างๆนานาสิ่งนี้เกิดขึ้นแน่ๆค่ะถ้าใครมาตามรอย Make Awake คุ้มค่าตื่นติดต่อคุยกับไต่เบี้ยวกันเองหนูต้องขอบคุณมากเลยนะคะที่ไต่ มีแนวคิด ที่อยากจะทำให้ในพื้นที่ที่ไต่อยู่รักในพื้นที่ที่มีแล้วเราก็พัฒนาสิ่งนี้ต่อไป
ครับ ครับ
มันเป็นสิ่งที่ยั่งยืนไปถึงคนรุ่นใหม่เลย
ครับผม
หนูมาแค่แป๊บเดียวอ่ะหนูสัมผัสได้เลยว่าหัวใจไต่เป็นยังไงแล้วหนูเชื่อว่าถ้าไต่อยู่แบบนี้แล้วเราก็ส่งต่ออย่างนี้ให้กับไต่ด้วยกันในสมาคมประมงหรือใดๆก็ตามแต่ที่ทำหนูเชื่อว่าพื้นที่ตรงนี้จะเติบโตได้อย่างยั่งยืน
ครับ ครับ
พื้นที่จะเป็นทะเลที่สวยงามเราเที่ยวเราอนุรักษ์หนูขอให้มันเกิดขึ้นได้จริง
ครับ
แล้ว หนูขอถึงแม้จะเป็นแค่ส่วนหนึ่งที่หนูได้มาทำคุ้มค่าตื่นในวันนี้ทำให้คนได้รู้จัก
โอ้ยขอบคุณนะที่มาขอบคุณ
บ๊ายบายค่ะ ที่สำคัญถ้ามาทะเลก็ต้องพูดถึงซีฟู้ด
แต่ว่าคราวนี้เนี่ยต่างไปจากเดิมพี่ปอก็เตรียมอาหารทะเลจากในตลาด
พี่ปอก็คือเจ้าของที่นี่ค่ะ
แล้วก็น้องปั๊มก็คือลูกชายคราวนี้ได้เจอทั้งคุณแม่ทั้งคุณลูกเลยน่ารักมากมาถึงก็เจอเขาตั้งเตากันตรงนี้น้องีปั๊มกำลังปิ้งย่างอยู่เราก็เข้ามาจอยกันช่วยกันพบทะเลก็มีความน่ารักแบบนี้ทุกครั้งที่
เฮ้ยวันนี้อากาศด
NOTTO มานะคะตรงเราเนี่ยก็มีแบบตลาดปลาประมงเล็กก็จะขึ้นมาซื้อได้เลยสดๆแล้วก็ขึ้นมาทางเราก็จะเตรียมเตาเตรียมถ่านเตรียมน้ำจิ้มเอาไว้ให้นี่ปลาอะไรอ่ะ
ก็วันนี้เพิ่งได้มาสดๆเลยนะครับเป็นปลาใบปอนะครับที่พิเศษคือวันนี้เราจับได้จากตรงประมงได้เลยนะครับอันนี้เป็นปลาลูกครกนะครับเป็นปลาพื้นบ้านที่ทานกันเหมือนกัน
นี่
หลายคนอาจจะถามว่าแล้วเตาถ่านรวมถึงน้ำจิ้มเนี่ยมีค่าใช้จ่ายไหม
ฟรีคือว่ามีเอาไว้ให้เลย ถ้าใครอยากให้ที่นี่เตรียมแบบเนื้อสัตว์อาหารทะเลบาร์บีคิวเซ็ตก็ได้ก็เป็นราคาหนึ่งแต่ถ้าใครอยากจะไปอุดหนุนชาวบ้านอยากจะไปเดินตลาดซื้อเข้ามาเองก็แล้วแต่ย้ำว่าถ่านเตาและน้ำจิ้มซีฟู้ดนั้นฟรีพี่ขออนุญาตนะพี่ขอลองได้ไหม
เอาเลยครับเอาเลยครับเอาเลยครับ
อุ้ย นี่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 ความแซ่บดู สิ่งนี้ที่เห็นไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นเฉพาะกับ NOTTO นะคะสามารถเกิดขึ้นได้คุ้มค่าตื่นได้ทุกคนแบบนี้ที่นี่พบทะเลค่ะ
EP นี้เป็นคุ้มค่าตื่นแบบ Meet the Sea ทุกที่ที่เราไปเราเห็นทะเลในทุกแง่มุม
ของจังหวัดตราดแบบไม่ต้องข้ามเกาะเลยค่ะ แล้วก็สวยงามมากแล้วตัวชอบสีสันของวิถีของชาวบ้านของชุมชนค่ะชอบมาได้เห็นรอยยิ้มของคนในพื้นที่ มันเป็นรสชาติของการเดินทางที่มายังพื้นที่นี้
ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ขอบคุณชาวบ้าน ขอบคุณพี่ๆน้องๆ ขอบคุณพี่ปอ ขอบคุณน้องปั๊ม ขอบคุณพี่รอง ขอบคุณน้องหมิว
ขอบคุณทุกๆคนเลยค่ะ ทุกคนที่เหมือนแบบให้ใจกับเรามา นักท่องเที่ยวทุกคนที่มาที่นี่ต้องสัมผัสความรู้สึกแบบนี้ได้แน่นอน นี่แหละคือความสุขของจังหวัดตราดแบบคุ้มค่าตื่น เชื่อว่ามากี่ครั้งก็ต้อง มีความสุข
สำหรับบางกอกแอร์เวย์สนะคะก็
เดินทางกลับมีเลาส์มีต่างๆ เป็นหนึ่งในสายการบินที่NOTTOใช้บริการอยู่โดยตลอด คุ้มคือจ่ายทีเดียวคือจบการบริการดูแลทุกอย่างครบ
อย่าลืม Flyer Bonus นะคะ ใช้คะแนนนิดเดียวแต่ว่าได้มาเยอะ
สะสมแต้มโดย Flyer Bonus ค่ะ ขอบคุณทุกๆการเดินทาง ขอบคุณทุกๆคน ขอบคุณแฟนๆรายการที่น่ารัก Love you.